Yeah. Break down, come on.
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับจะมาพาทุกคนมาร่วมกันวิเคราะห์งานประชาสังคมในหัวข้อเรื่องของสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยนั่นเองครับ หากทุกคนนะครับมีความสนใจว่าสมาคมฟ้าสีรุ้งเนี่ยมันคืออะไร เราไปรับชมรับฟังและร่วมวิเคราะห์พร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ
I want somebody to speed it up for me, then take it down slow. There's enough room for
อันดับแรกนะครับ สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยคืออะไร สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นสมาคมที่จดทะเบียนขึ้นเพื่อดำเนินงานทั้งในด้านการส่งเสริมสุขภาพ และด้านสิทธิมนุษยชนของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นชายรักชาย หญิงรักหญิง คนข้ามเพศ หรือรวมไปถึงคนที่รักทั้งสองเพศนั่นเองครับ มีความประสงค์นะครับจะรับสมัครเจ้าหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆ ที่เป็นผู้ประสานงานโครงการทำงานดำเนินงานในด้านสิทธิมนุษยชน ส่งเสริมความเท่าเทียมให้กับคนในสังคมให้มีความเท่าเทียมกันนั่นเองครับ
Time is waiting, no hesitating.
ครับสำหรับพัฒนาการที่มาในการรวมตัวหรือก่อตั้งนะครับ ในปีพุทธศักราช 2541 มีกระเทยและชายรักชายเป็นผู้ติดเชื้อ HIV และก็ผู้ป่วยเอดส์รายใหม่เนี่ยเข้ามายังชมรมเพื่อนวันพุธครับ ชมรมผู้ติดเชื้อ HIV ของสภากาชาดไทยจำนวนมาก แต่ในเวลาดังกล่าวเนี่ยกลับไม่มีกิจกรรมจากทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเองที่มาทำงานกับกลุ่มกระเทยและชายรักชายเลยครับ อาสาสมัครเนี่ยจึงเริ่มการรวมตัวกันให้ความรู้ด้านการป้องกันการติดเชื้อ HIV รายใหม่กับกลุ่มกระเทยและชายรักชายครับ และในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยครับก็มีการนำเสนอภาพลักษณ์ของกลุ่มคนที่แตกต่างไปจากหญิงชายรักต่างเพศในมุมเป็นคนพวกนิยมความรุนแรงครับทำร้ายร่างกายจนเกิดการฆาตกรรมตามหน้าหนังสือพิมพ์และสื่อสาธารณะครับ อาสาสมัครเนี่ยจึงจัดเสวนาปัญหาด้านเพศ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมถึง 200 คนครับ จากเวทีดังกล่าวเนี่ยผู้สนใจกิจกรรมสาธารณะเนี่ยรวมตัวกันตั้งชมรมเส้นทางสีรุ้งในปีพุทธศักราช 2542 ครับ
Time is waiting, no hesitating.
ภารกิจและบทบาทหน้าที่พร้อมตัวอย่างโครงการกิจกรรมที่เคลื่อนไหวนะครับ บทบาทหน้าที่คือการติดตามและจัดรวบรวมข้อมูลเชิงลึกด้านสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมในสังคมของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศครับ ตัวอย่างโครงการนะครับคือการสัมมนาประชาคม หัวข้อการสร้างเสริมสุขภาพ LGBTIQNS เติมพลังให้เต็มร้อยปลุกหลักสร้างชุมชน เสริมพลังภาคี การบรรยาย สรุปผลการดำเนินงาน คัดกรอง รักษา ส่งต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ กิจกรรมที่เคลื่อนไหวนะครับ คือการจัดกิจกรรมหรือการอบรมประสานงานที่เกี่ยวข้องกับงานด้านสิทธิมนุษยชน และความเท่าเทียมในสังคม ของคนที่มีความหลากหลายทางเพศ จัดทำแผนงานและแผนงบประมาณด้านสิทธิมนุษยชน และความเท่าเทียมในสังคมของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศครับ
ครับสำหรับแนวทางหรือวิธีการทำงานนะครับ โดยปฏิบัติงานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ตามแนวทางแบบอย่างขั้นตอนและวิธีการที่ชัดเจนนะครับ ภายใต้การกำกับแนะนำตรวจสอบโดยนักเทคนิคการแพทย์นะครับ ทั้งในศูนย์สุขภาพและนอกศูนย์สุขภาพนะครับ โดยใช้ชื่อว่าโมบายเคลื่อนที่ใน3หน้านะครับ1นะครับจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในกระบวนการวิเคราะห์และเก็บรักษาสิ่งส่งตรวจและจัดเตรียมนำส่งสิ่งส่งตรวจนะครับ ตามแนวทางแบบอย่างนะครับ2นะครับปฏิบัติงานบันทึกผลการตรวจวิเคราะห์ลงใน logbook นะครับรวมถึงบันทึกผลการทดสอบควบคุมคุณภาพภายในห้องปฏิบัติการให้เป็นประจำวันนะครับ 3. ปฏิบัติงานบันทึกผลการตรวจวิเคราะห์ของกลุ่มเป้าหมายนะครับ ทุกรายนะครับในระบบ e-case code นะครับ ให้เป็นปัจจุบัน 4 นะครับปฏิบัติงานบันทึกการเบิกจ่ายวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมจัดเตรียมและนำส่งอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการ ทำงานในห้องปฏิบัติการนะครับ เพื่อ ส่งสอบเทียบโดยอยู่ภายใต้การแนะนำกำกับนะครับ 5. ลงบันทึกข้อมูลตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ ในคู่มือคุณภาพของห้องปฏิบัติการ 6. รับผิดชอบการตั้งเบิกจ่ายเคลียร์งบประมาณการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์รายเดือน รายไตรมาสของห้องปฏิบัติการนะครับ ให้อยู่ภายในระยะที่เวลาที่กำหนด 7 นะครับ ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายเช่นกันครับ
ปัญหาและอุปสรรคศักยภาพในการดำเนินงานค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานของสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยคือ โดยการดำเนินงานของสมาคมฟ้าสีรุ้งนะคะ จะดำเนินการดูแลสิทธิเสรีภาพของคนที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ ทั้งนี้อุปสรรคในการทำงานได้แก่ ข้อกฎหมายบางตัวที่มีความไม่เหมาะสมกับบริบทของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ เช่น รัฐธรรมนูญมาตราที่ 30 ได้ระบุว่า บุคคลย่อมมีความเสมอกันในกฎหมาย และย่อมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายที่เท่าเทียมกัน ชายและหญิงมีสิทธิที่เท่าเทียมกัน แต่กฎหมาย ลูกมาตรา ไม่ได้เป็นไปในทางลักษณะเดียวกันค่ะทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ หรือบุคคลทั่วไปค่ะ
And you know I can tell that you like it and that it's good by the way that you move.
ครับ ต่อมาเป็นภาคีเครือข่ายการทำงานกับภาคส่วนต่างๆครับ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมครับ กองส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติครับ องค์กรการภาคีภาคประชาสังคมต่างๆครับ และองค์การระหว่างประเทศนะครับ อาทิธนาคารโลก UNDP รวมถึงสื่อมวลชนครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย จะเห็นได้ว่าทั้งกิจกรรมและโครงการของสมาคมเองเนี่ยมีความน่าสนใจกันมากๆเลยใช่ไหมครับ และนอกเหนือจากนี้สมาคมเองก็ยังมีภาคีเครือข่ายในการทำงานที่เข้มแข็งและพร้อมจะสนับสนุนการทำงานของสมาคมได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ มาถึงช่วงท้ายนี้แล้ว กลุ่มของพวกเราก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ หากมีโอกาสแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ในวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
That's right, keep it up, keep it up. Don't be a pre. Hey, Madonna, you gotta get 'em up.
Tick tock, tick tock, tick tock.